กลับมา The People Show ในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมอะไรอะไรหลายอย่างก็ปรับตัวสูงขึ้นนะฮะพวกค่าครองชีพอะไรก็แพงขึ้นทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะมองหารายได้เพิ่มรายได้เสริมนะฮะจะบอกแบบเพิ่มเนี่ยแบบไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าแขกรับเชิญของผมครับท่านผู้ชมฮะเคยเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างเลยครับสปานะแล้วก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยแต่สุดท้ายเจอวิกฤตโควิดมาพอโควิดเข้ามาเนาะคนทำธุรกิจอะไรก็สะดุดหมดเลยแต่วันเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม หลาย อืม
เธอลุกขึ้นมายืนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
และจะมาบอกว่าสำเร็จนี่สำเร็จได้อย่างไรวันนี้แบ่งปันไอเดียกันนะฮะ อยู่กับคุณภิรญา ปัถยปรีชาชัยโค้ชฝนครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่โค้ชฝนคนสวยของเรานะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าโอ้ตอนนั้นทำธุรกิจหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงขยันล่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ นานยังฮะที่ทำธุรกิจด้านสปากับแบรนด์เสื้อผ้าครับ
ก็จริงๆแล้วโค้ชฝนทำธุรกิจสปามาประมาณ6-7ปีแล้วค่ะค่ะ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยเราเปิดมาประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปี
โอ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะฮะแบรนด์เสื้อผ้าหมายถึงว่าเราขายออนไลน์หรือว่ามีหน้าร้านมีช็อป
้
ก็คือทำ shop หน้าร้านนะคะเหมือนเปิดร้านทั่วไปเป็นธุรกิจเสื้อผ้าทั่วไปแต่แบรนด์ที่ทำเองเนี่ยเพิ่งเริ่มทำนะเพิ่งเริ่มทำได้ปีเดียวแต่ว่าเปิดเสื้อผ้า
อืม อ๋อ อ๋อตอนแรก
อืม
เฉย
ตอนแรกก็เป็นช็อปขายเสื้อผ้าแต่เป็นแบรนด์อื่นๆ
ๆใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ที่เราเอามาขาย
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งมันไปได้เรามีลูกค้าประจำเลยทำแบรนด์ออกมาเองเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นแนวไหนฮะเสื้อผ้าผู้หญิง
เป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าเนื่องจากว่าเป็นเจ้าของร้านนะคะก็เปิดร้านแล้วก็แบบดูแลลูกที่บ้านแล้วก็เป็นขายเสื้อผ้าให้แบบผู้ใหญ่อะไร
อ๋อเสื้อผ้าผู้ใหญ่ อืม ครับ อ๋อเนี่ยฮะ
เนี่ยเป็นแบรนด์เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์ลินินค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าลินิน
แบรนด์ลินินซึ่งทุกวันนี้ยังทำอยู่
ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ไม่ได้ทำแล้วเนาะเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกันไป
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทั้งหมดนี้ใช้เงินทุนเยอะไหมคะ
ใช้เงินทุนเยอะไหมหลักหลายหลายล้านอยู่ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าในแบรนด์สปาเองเนี่ยฝนเองเนี่ยก็คือเหมือนซื้อตึกเองเนาะแล้วก็ลงทุนตกแต่งเอง
อ่ะ ครับ
ซื้อแฟรนไชส์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อ
อืม
แล้วก็ในแบรนด์เสื้อผ้าที่ทำอยู่ก็ลงทุนออกแบบเองซื้อ
ืม
pattern เองอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหอันนี้คือสปา
อันนี้คือสปาค่ะ
ใช่ไหม อ๋ออันนี้เราซื้อแฟรนไชส์มาจากเกาหลีเลยเหรอ
คือ ใช่ก็คือเราซื้อแฟรนไชส์เป็นแฟรนไชส์ของเกาหลีแต่ว่าเราตกแต่งต้องแบบฉบับของเขาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องลงทุนเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับ ชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไร <laughs> นะคะเดี๋ยวเป็นแฟรนไชส์ของเขาอะค่ะน่าจะเป็นใช่
เออๆๆอ๋อเป็นแฟรนไชส์แล้วก็ซื้อมาทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ ซื้อใช่ค่ะเหมือนซื้อแฟรนไชส์มาค่ะเหมือนเป็นแฟรนไชส์อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืมครับ
แล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนว่าสุดท้ายแล้วเราหันมาทำออนไลน์ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วดูแล้วทั้งเสื้อผ้าทั้งสปาจริงๆก็น่าจะไปได้ดี
ค่ะ ก็อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนเหรอคะอย่างที่บอกว่าก็คือเนื่องจากเราเปิดหน้าร้านเนาะก็คือเป็นสปาก็เป็นบริการเสื้อผ้าก็เป็นแบบรับลูกค้าหน้าร้านอะไรเงี้ยค่ะก็เจอวิกฤตโควิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็เป็นวิกฤตที่ต้องบอกเลยว่าฝนเชื่อว่าหลายๆคนก็เจอเหมือนกัน
ครับ
เนาะก็เป็นธุรกิจที่ทำเป็นวิกฤตที่ทำให้เราเนี่ยประสบ ปัญหาในธุรกิจแบบเหมือนล้มทั้งยืนเลยอะค่ะ
อืม ครับ
อืมค่ะ
อืม
เออนะฮะอะท่านผู้ชมถ้าใครที่อยากจะได้แรงบันดาลใจ
ค่ะ
เนาะอยากจะปรึกษาโค้ชฝนเนี่ยเดี๋ยวผมฝากช่องทางเอาไว้ก่อนเลย LINE แอดนะครับ @to97 นะฮะหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นตรงที่หน้าจอก็ได้นะฮะแล้วพอ LINE มาเด้งท่านเพิ่มเพื่อนท่านส่งสติกเกอร์หน่อยเดี๋ยวมีทีมงานโค้ชฝนใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าท่าน
ใช่ค่ะ มีทีมงาน
add ไลน์แล้วท่านไม่ส่งสติกเกอร์บางทีมันไม่เด้งแล้วเดี๋ยวมันคุยกันไม่ได้นะฮะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ
ใช่ค่ะ
0945455999
ค่ะ
โอเคพอเจอโควิดตายหมดเลย
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเหมือนล้มทั้งยืนเลยค่ะคือช่วงนั้นต้องบอกว่าเราไม่ได้ทันตั้งตัวเนาะเราก็แบบเหมือนปกติเราก็อยู่ที่ร้านเฝ้าร้านก็จะมีลูกค้าเข้ามามีอะไรอย่างเงี้ยประจำเรา
ค่ะ
อืมอืม
เข้ามาแต่พอเจอโควิดปุ๊บเขาเรียกอะไรอะถูกตลาดถูกสั่งปิด
โอ
นะคะ
้
สปาถูกสั่งปิดเป็นระยะระยะระลอกหนึ่งอะระลอกสองผ่านไประลอกสามผ่านไปคือมันทำให้เราแบบ
เออใช่ใช่
ต้องมองหาแล้วอะ
อืมคือตอนแรกพยายามที่จะโฮไว้จะสู้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมทั้งร้านเสื้อผ้ากับร้านสปาเพราะเราลงทุนไปเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะไปปิดเนี่ยมันตังค์มันหายไปเลยเป็นล้าน
<laughs> ถูกค่ะนะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายมันไม่ไหว
คือมันไม่ไหวจริงๆค่ะพอเจอวิกฤตเนาะเราก็ต้อง
อืม
ค่ะ
มองหาโอกาสณวันนั้นเราก็เลยเหมือนหาว่าวันนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนาะเราไม่เปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนเราอยู่ดีนะคะก็เลยมองหาเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปเจอคอร์สเรียน
ครับ อืม อืมอืม
ของครูแม่ปันค่ะ
อืม
ไปเจอคอร์สเรียนก็เลยเข้าไปดูคืออะไรแบบไหนยังไงตอนแรกก็
ครับ
ไม่ได้คิดอะค่ะว่าเราจะ ทำอะนะคะหรือเข้ามาทำออนไลน์อะไรเงี้ยแต่คิดว่าเฮ้ยเราจะเอามาเพื่อแบบต่อยอดแบรนด์เราหรืออะไรออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อ ครับ
แต่พอเข้าไปเรียนรู้เฮ้ย คือโดยปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นมือถือ
ครับ
อื
ไม่ค่อยโพสต์
ม
Facebook คือมี
ค่ะ
Facebook แต่ไม่ค่อยได้ทำอะไรส่วนใหญ่ก็ทางร้านก็จะเป็นมีลูกน้องมีใครทำให้หมดอะไรเงี้ยค่ะ
เออครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นแม่บ้านดูแลลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลร้านปกติแต่พอเราจะเข้าไปเรียนเราก็กลัวนะ
อืม อืม
สั่นนะว่าแบบเอ๊ะเราจะทำได้ไหมเราจะทำออนไลน์ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ในที่สุดเราก็เหมือนแค่เปิดใจอะค่ะ
ครับ อืมอืม
พอเปิดใจเข้าไปเรียนรู้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ครับ
มันได้เข้าไปเรียนรู้เสมือนครูปันแกมาสอนแบบเสมือนจับมือเราทำเลย
เออ
อืม
process นั้นเลยค่ะเลยทำให้ตัดสินใจ ลุกขึ้นมาเรียนรู้และลงมือทำแบบจริงจังในออนไลน์ค่ะ
อืมคำว่าทำในที่นี้คือโค้ชฝนไม่
อืม
ค่ะ
ได้เอาวิชาออนไลน์ไปต่อยอดกับธุรกิจตัวเองคือเสื้อผ้ากับสปาละแต่พอฟังเฮ้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โค้ชปันเขาบอกเรื่องธุรกิจเฮ้ยเราสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่โค้ชฝนทำอย่างแรกหลังจากที่สำเร็จคอร์สละ
ค่ะ
ทำอะไรฮะทำยังไงฮะ
ก็พอเริ่มต้นเนาะก็ง่ายๆเลยก็คือเราไปเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์
อืม
ค่ะ
แล้วเราแบบ ทำไม่ค่อยเป็นเนาะเราก็เลยบอกเอาโอเคครูปันบอกว่ามีโรงเรียนสอนธุรกิจ
อืม ครับ
ให้เราเข้าไปเรียนแบบจับมือทำแล้วบอกเอางี้แหละใช่เราแล้วล่ะ
อืม
<laughs> เพราะว่ายุคเราคือแบบโอ๊ยจะนั่งจิ้มจิ้มอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเข้าไปเรียนค่ะแบบจับมือทำเรียนไปเรียนมาก็เรียนไปทำไปอะค่ะฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะ
อืม เออ ครับ
จนจากคนที่ทำไม่เป็นกลายเป็นคนที่ทำเก่งจากคนที่ทำเก่งกลายเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างเงินนะคะสร้างกำไรบนโลกออนไลน์ได้แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นครูเป็นโค้ชค่ะนะคะสอนหรือแบ่งปันให้ทุกๆท่านต่อไป
อืม โอ้ เออนานไหมกว่าที่เราจะได้คำตอบว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเรียนมา5-6วิชา
ค่ะ
คอร์สออนไลน์เนี่ยมันคือของจริงอะเงินมันได้จริงโอนเข้าบัญชีจริงใช้จริง
จริงๆอย่างนี้ค่ะก็คือจริงๆถ้าคนที่อยากเริ่มต้นทำออนไลน์เนี่ย
อืม
ง่ายๆคือถ้าเราเริ่มเรียนแล้วลงมือทำ
ครับ
เรียนไปด้วยทำไปด้วยมันก็จะค่อยๆได้ไปด้วยค่ะนะคะก็คือถามว่านานไหมไม่ได้นานค่ะก็คือเรียนไปทำไปฝึกฝนไปยิ่งเราทำเขาเรียกอะไรอะขายออนไลน์ได้มันก็คือจะได้เงินไปด้วยค่ะ
อ๋อ อ้ออาอย่างงี้เดี๋ยวขอดูวิชาก่อน
ค่ะ
ที่วันเนี้ยโค้ชฝนมาก็จะมาแชร์วิชาตรงนี้นี่คือวิชาที่โค้ชฝนเรียนด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นวิชาที่เรียนเลยต้องบอกว่า เป็น5วิชาที่เราเรียนแล้วเราลองทำ
อืม
จากคนไม่เป็นคนไม่เก่งคนทำไม่ได้ไม่เล่น Facebook เลยกลับกลายเป็นคนทำได้จริงๆ
ครับ
อย่างวิชาแรกก็จะเป็นการปรับแต่งโปรไฟล์ค่ะ
อืม
ก็คืออย่างที่เราไม่ได้เล่น Facebook เลยเนาะเราก็กลับมาปรับโปรไฟล์ Facebook ให้เป็นมืออาชีพนะคะวันนี้เหมือนเราสำเร็จแล้วให้อะค่ะได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
แบ่งปันเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันมีคลาสเรียนเนี้ยแล้วสามารถแบ่งปันทุกท่านได้เนี่ยเข้ามาเรียนได้พอวิชาที่2ค่ะเราก็จะไปเรียนเกี่ยวกับการตัดต่อภาพและวิดีโอภาพและวิดีโอสำคัญเนาะใช้มือถือเครื่องเดียวคุณมีแค่อินเทอร์เน็ตค่ะคุณก็สามารถทำได้แล้วนะคะพอวิชาที่3อันนี้แบบ
อืม อืม
เป็นวิชาที่บอกได้เลยว่าบนโลกออนไลน์ตอนนี้จำเป็นมากเลยก็คือเป็น
ครับ
content marketing คุณจะเขียนคำยังไงโพสต์แบบไหนให้ร้านคุณปังให้คนเห็นร้านหน้าร้านคุณมากขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วก็มาในเรื่องราวของการสร้างเพจหรือหน้าร้านเสมือนบนโลกออนไลน์ซึ่งตรงนี้แบบเจ๋งมากเลยเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราต้องเปิดหน้าร้านเองเนาะแล้วเราก็ต้องแบบลงทุนหน้าร้านเองแต่อันนี้คุณสามารถที่จะเปิดหน้าร้านออนไลน์ได้โดยที่คุณไม่ต้องใช้ทุนเลยค่ะนะคะแล้ววิชาสุดท้ายก็คือการยิง
อืม
ad หรือยิงโฆษณาให้คนเห็นร้านคุณได้เยอะๆค่ะนะคะ 5วิชานี้นะคะ
อืม
เราสอนให้กับคุณเนี่ยนะคะแบบเสมือนจับมือทำเลยนะคะแล้ว
ครับ
วันที่ 6 ยังมีเพิ่มเติมให้อีกเป็นเกี่ยวกับ TikTok Marketing ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นต้องบอกว่าโด่งดังบนโลกออนไลน์มากเลยอันนี้ก็จะแถมให้สำหรับคนที่เข้ามาเรียนออนไลน์กับเราเช่นเดียวกันค่ะ
อืมรวมแล้ว6วิชา
ค่ะได้6วิชาเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ 5บวก1เป็น6วิชาเรียน6 วัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเรียนนี่อยู่จังหวัดไหนก็ได้บ้านอยู่ตรงไหนก็ได้เพราะว่าเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ก็คืออย่างที่บอกก็คือคุณแค่มีมือถือเครื่องเดียวมีอินเทอร์เน็ตคุณเข้ามาเรียนผ่านออนไลน์เสมือนจับมือทำสำคัญที่สุดค่ะเรามีครูและมีโค้ช
ครับ อืม ครับ
ในการที่จะเขาเรียกว่าเป็นครูพี่เลี้ยงนะคะ
อืม
ที่ดูแลคุณวัน by วันเลยนะคะวันนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ฝนเอาโปรโมชั่นมาให้สำหรับรายการนี้ด้วยค่ะ
เออครับ ขอบพระคุณครับ
นะ นะคะก็เนาะก็ถ้าใครสนใจเนาะทักนะคะ LINE แอดมาที่ TO97 ค่ะนะคะ TO97 @TO97 นะคะหรือเบอร์โทร 094 ค่ะ 5455999 ค่ะนะคะให้ฟรีเลยค่ะจากคอร์สมูลค่า 9,700 ค่ะวันนี้ให้ฟรี
อืม
100 สายแรกหรือ 100 ท่านแรกที่ทักสติกเกอร์มาเลยค่ะ
โอ
อ้ืม
9,700นี่คือค่าคอร์สนะฮะแต่ว่า100สายแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โค้ชฝนบอกว่าสอนให้ฟรีๆเลย
ใช่ค่ะนะคะสอนฟรีแล้วมีครูพี่เลี้ยงประกบจับมือทำด้วยค่ะ
โอ้โห 6วิชานะฮะ
6 วิชาเลยค่ะ
TikTok ด้วย
ให้ TikTok Marketing ด้วยค่ะใช่ค่ะ
TikTok ด้วย ท่านผู้ชมลองดูนะฮะใครที่กำลังลังเลตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะเรียนออนไลน์ผมเชื่อว่าคนน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์นี่แหละแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเอ๊ะ
<chuckles> ค่ะ
จะลองดูไหม
เออจะเรียนดีหรือเปล่าโค้ชฝนมีอะไรจะฝากไหมคะถึง
ค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นคน low tech ฉันจะทำได้หรือเปล่าฉันไม่มั่นใจเลยหรือกำลังลังเลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากฝากให้ทุกคนแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คือมันอาจจะใหม่สำหรับเราแต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นแบบโค้ชฝนแบบ
อืม
low tech เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านหรืออะไรหรือเปล่านะคะคุณก็สามารถทำได้แค่เริ่มต้นเปิดใจค่ะนะคะเพราะฝนเริ่มจากการเปิดใจว่าเฮ้ยเอาน่ะนะคะวันแรกที่เราเข้ามาคนอื่นยังทำได้เลยเยอะแยะมีคนสำเร็จมากมายนะคะถ้าวันนี้เราเปิดใจคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันค่ะนะคะ
อืม อืม ครับเอาแนวแบบโค้ชฝนที่บอกว่าก็จะจับมือทำใช่ไหมฮะต่างจากคอร์สที่เป็นออนไลน์เหมือนกันยังไงบ้างอะครับ
ใช่ค่ะ ต่างจากคอร์สที่เป็นออนไลน์เหมือนกันยังไงบ้างก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าคอร์สออนไลน์เราอะเสมือนจับมือทำระหว่างเรียนนะคะ
อืม
คุณจะได้เหมือนกดตามไปแล้วจะมีครูพี่เลี้ยงคอยประก
อ๋อ
บคอยให้ข้อมูลคอยบอกว่าคุณกดไปทางไหนจิ้มแบบไหนอันนี้ที่แบบต้องบอกว่า Amazing สำหรับโค้ชฝนมากๆเลยนะเพราะเราทำไม่เป็นเลยไงแล้วพอเราไปเรียนแบบนี้อ๋อจิ้มแบบนี้เหรอกดแบบนี้เหรอเฮ้ยมันได้อะมันจริงอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะประมาณนี้เลยค่ะ
อืม ครับ ได้ อืมครับ คุณฝนตอนนั้นก็เรียนออนไลน์เหมือนกันไหม
เรียนออนไลน์เริ่มจากออนไลน์ฝนไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะฝนอยู่พิษณุโลก
อ๋อไม่ได้ไปเจอกัน อ๋อไม่ได้อยู่กรุงเทพ อ๋อก็เรียนจากพิษณุโลกนั่นแหละ
อืม
ใช่ค่ะ <chuckles>
เอาถามจริงๆนานไหมกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละรายได้ที่แบบเราฝากชีวิตไว้ได้อะ
นานไหมเหรอคะจริงๆตอนนี้ฝนทำมัน1 ปีเต็มค่ะ
อ๋อปีเต็ม
1 ปีเต็มก็มีรายได้ แต่7 หลักอยู่ค่ะนะคะแต่ว่าก็คือมันคือการขายออนไลน์อ่ะมันก็ตามยอดขายขึ้นลงตามการที่เราขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<gasps> อืมๆๆ อาๆๆอืม
นะคะสำคัญที่สุดคุณไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรคุณไม่ต้องเป็นคนที่เก่งมาก็ได้คุณไม่ต้องเป็นคนที่ทำเป็นมาก็ได้แค่คุณเนี่ยลองเรียนรู้และฝึกฝนค่ะนะคะออนไลน์เป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วฝึกฝนให้เชี่ยวชาญลงมือทำเราก็สำเร็จได้เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม โค้ชฝน ไม่มีเงินทุนน่ะ
ค่ะ
โอเคล่ะ 9,700 เนี่ย100ท่านแรกบอกให้เรียนฟรี
ค่ะ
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 และหลังจากนั้นแล้วบอกทำออนไลน์เงินแต่ละวันมันยังกระเบียดกระเสียนเลย
ค่ะ
จะเอาเงินที่ไหนมาสำรองจ่ายไปก่อน
อะโค้ชฝน เออ
คือโชคดีมากๆเนาะต้องบอกว่าวันแรกที่โค้ชฝนเริ่มต้นทำอ่ะก็หมดไปเยอะกับธุรกิจตัวเองอ่ะ
อืมอืม
พอจะมาเริ่มทำก็เหมือนทุกท่านเลยค่ะนะคะ <laughs> ก็นะคะก็เริ่มต้นแบบไม่ได้ใช้ต้นทุนจำนวนมากนี่แหละค่ะนะคะของเราเนี่ยของแบรนด์เราจะเป็นระบบ dropship ก็คือสามารถที่คุณจะขายก่อนแล้วพอขายได้นะคะพอคุณขายได้ทางออนไลน์ได้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าระบบของบริษัทอะค่ะในการจัดส่งสินค้าให้ไม่ต้องแพ็คของเองไม่ต้องส่งของเองค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่ที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็สามารถที่จะขายได้เริ่มต้นแบบนั้นคุณก็เริ่มรับกำไรนะคะชิ้นแรก2ชิ้นแรก3ชิ้นแรกได้เลยค่ะ
เออ ครับ อืม อืมนี่นะฮะแล้วทุกวันนี้สปากับร้านเสื้อผ้าเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ทำแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ทำแล้วค่ะมันต้องใช้เงินทุนนะคะเหมือนที่คุณบอกเลยว่าวันนี้เราต้องต้นลงทุนก่อนอะ
เอาไม่ทำแล้วปล่อยแล้ว เออ เออ
แล้วเราถึงจะต้องไปทำธุรกิจได้ค่ะแต่วันนี้อันนี้มันไม่ต้องลงทุนก็ทำได้เหมือนกันนะคะก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นะคะก็วันนี้ค่ะนะคะ
โอเค อืม
@to97 ค่ะถ้าใครนะคะสนใจนะคะให้ติดต่อทักแชททักสติกเกอร์นะคะมาทาง LINE @to97 หรือเบอร์โทร094ค่ะ545 5999ค่ะ100ท่านแรกเท่านั้นนะคะ
อืมเรียนฟรีเลยนะฮะอย่าลืมทักสติกเกอร์นะฮะQR
ใช่ค่ะ
code เปิดกล้องมือถือมาแล้วเดี๋ยวมันลิงก์ไปที่ LINE เองใช่ไหมฮะแล้วฝากท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ส่งสติกเกอร์ไปเดี๋ยวแอดมินทีมงานโค้ชฝนติดต่อกลับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะ
ลองศึกษาเรียนรู้ดูนะฮะเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์
ค่ะ
6 วัน 6 วิชา
5วัน5คอร์สเพิ่มอีก1คอร์สเป็น6วิชาค่ะ
โอเควันนี้ขอบพระคุณโค้ชฝนนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลาไหมหรือเราจะพักกันก่อน
พักโฆษณาก่อน
พักก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ